เชื่อข้าเตียบอกกี้เถอะข้าจะใช้วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลช่วยพวกท่าน
ท่านว่าแม่นางจิวสวยกว่า ข้ายินยอม เป็นของท่านแล้ว รออีกไม่นาน ลูกจะนำดาบฆ่ามังกรมาถวายเสด็จพ่อ
คล้ายบกพร่องแต่กลับสมบูรณ์นั่นหาได้เป็นผลร้าย คล้ายว่างเปล่าแต่กลับเติมเต็มนั่นหาได้ไร้ประโยชน์ คล้ายคดงอแต่กลับตรงคล้ายติดขัดแต่กลับคล่อง